สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดในช่วง รอบค่ำวันนี้นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังและก็เตรียมรับมืออากาศหนาวต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเรามีโอกาสที่จะรับลมหนาวกันยาวๆไปจนถึงเกือบสิ้นปีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คลักษณะสภาพอากาศกันนะครับโดยเฉพาะในช่วง ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงใกล้จะสิ้นปีนะครับ ลักษณะอากาศโดยทั่วไปยังมีลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเอาความหนาวจากด้านบนนะครับลงมาปกคลุมประเทศไทยโดยเฉพาะ ตอนบนของประเทศภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่องในขณะที่โซนภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักต่อเนื่องต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูอุณหภูมิกันนะครับตั้งแต่ช่วง คืนวันพรุ่งนี้ค่ำคืนนี้เช้าพรุ่งนี้จนถึงช่วงหลังคริสต์มาสนะครับ พรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสที่จะรับลมหนาวต่อเนื่องนะครับ จังหวัดเลยประมาณนะครับจังหวัดเลยสิบหกองศานะครับอีสานตอนบนนะครับจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับอีสานตอนบน สิบหกถึงสิบเจ็ด องศานะครับในเช้าวันพรุ่งนี้ แล้วก็อีสานตอนกลางขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มหาสารคามมุกดาหารประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ อีสานตอนล่างนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ทางด้านตะวันออก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับพรุ่งนี้เช้า แล้วก็ภาคกลาง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ทางด้านภาคตะวันตกนะครับ กาญจนบุรี จังหวัดตากจังหวัดอุทัยธานี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคเหนือนะครับแม่ฮ่องสอน สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยา แพร่น่านนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส หนาวสุดวันพรุ่งนี้นะครับจะอยู่ที่บ่อเกลือจังหวัดน่าน สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในช่วงวันพุธที่สิบแปดนะครับ เช้าวันพุธที่สิบแปด คืนวัน อังคารต่อเนื่องเช้าวันพุธนะครับไปดูคืนวันพุธต่อเนื่องเช้าวันพฤหัสนะครับที่สิบเก้า ที่สิบเก้าองศาอุณหภูมิจะเริ่มลดลงนะครับอุณหภูมิจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ ทางด้านจังหวัดเลย สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ หนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม สิบสี่ สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียส อีสานตอนกลางขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ด สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับอีสานตอนใต้นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้าน ภาคตะวันออก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลาง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ทางด้านตะวันตก สิบเก้า ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุ้มผางจังหวัดตาก สิบสี่ องศานะครับ ภาคเหนืออมก๋อยเชียงใหม่ สิบสาม องศาเซลเซียส ทางด้านเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาแพร่น่าน สิบสี่ สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ บ่อเกลือจังหวัดน่านหนาวสุด สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เหนือตอนล่างกลางตอนบน สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียส นี่คือวันพฤหัสนะครับต่อเนื่อง วันพฤหัสต่อเนื่อง เช้าวันพฤหัสนะครับไปดูเช้าวันพฤหัสเช้าวันศุกร์นะครับเช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบ อุณหภูมิจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ภูเรือจังหวัดเลยอยู่ที่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับหนาวสุดนะครับแล้วก็ จังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ภาคอีสานตอนกลางขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคาม มุกดาหาร สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียสนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ตะวันออก สิบเก้า ยี่สิบ องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งภาคกลาง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทางด้านตะวันตก สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ไปดูภาคเหนือนะครับแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนแม่แจ่ม สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียส อำเภอปาย สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ชัยปราการ สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเชียงใหม่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ จังหวัดน่าน สิบสี่ สิบห้า นะครับรวมทั้งพะเยา บ่อเกลือหนาวสุด สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับขออภัยบ่อเกลือจังหวัด ถูกแล้วนะครับบ่อเกลือจังหวัดน่านแล้วก็อุตรดิตถ์ สิบหก สิบเจ็ด องศาตอนเอ่อองศาเซลเซียสนะครับ เหนือตอนล่างกลางตอนบน สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือเช้าวันศุกร์นะครับไปดูเช้าวันเสาร์นะครับ อุณหภูมิก็จะลดลงอีกนะครับเช้าวันเสาร์ จังหวัดเลยภูเรือ สิบสาม องศานะครับ สิบสาม อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับอีสานตอนบนประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียส ก็อุณหภูมิจะหนาวลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้อีสานตอนกลางขอนแก่นกาฬสินธุ์ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารสกลนครนครพนมประมาณ สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียส นครราชสีมา สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียสนะครับอีสานตอนล่าง สิบห้า สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ตะวันออก สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ภาคกลาง สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสตะวันตก สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ภาคเหนืออมก๋อยสิบสององศาแม่เสรียงสิบสามนะครับอำเภอปายสิบสามนะครับแล้วก็ เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์ประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศาเซลเซียสอำเภอปัวจังหวัดน่านสิบสี่นะครับบ่อเกลือหนาวสุดสิบองศาเซลเซียสนะครับ ที่บ่อเกลือก็จะเป็นพื้นที่หนาวที่สุดนะครับสิบองศาเซลเซียส นี่คือช่วงวันเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์ ไปดูเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง ก็ยังอุณหภูมิยังหนาวต่อเนื่องนะครับภูเรือจังหวัดเลยสิบสามนะครับอีสานตอนบน สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียส อีสานตอนบน สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ อีสานตอนกลาง สิบสี่ สิบห้า องศาเซลเซียสอีสานตอนใต้ สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทางด้านภาคตะวันออก สิบเก้า ยี่สิบ นะครับภาคกลาง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตะวันตก สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ทางด้านภาคเหนืออมก๋อยสิบสองนะครับแม่ฮ่องสอนสิบห้า เชียงใหม่ สิบสี่ สิบห้า องศานะครับเชียงราย สิบห้า สิบหก น่าน สิบสี่ นะครับ บ่อเกลือ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับเหนือตอนล่างกลางตอนบนประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือวันอาทิตย์นะครับเช้าวันอาทิตย์ ไปดูเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับเช้าวันจันทร์ยี่สิบสาม อุณหภูมิก็ยัง หนาวเหมือนเดิมนะครับ ภูเรือจังหวัดเลยสิบสี่องศานะครับอุดรธานีอีสานตอนบนประมาณสิบสี่องศานะครับตอนล่างประมาณสิบห้าองศา ตอนกลางสิบหกองศานะครับ ตะวันออก สิบแปด สิบเก้า องศากรุงเทพมหานครและภาคกลาง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับตะวันตก สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทางด้าน ภาคเหนือนะครับ สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็หนาวสุดอยู่ที่บ่อเกลือ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ เหนือตอนล่างกลางตอนบนประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด องศาเซลเซียส นี่คือวันที่ยี่สิบสามนะครับไปดูวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ยังหนาวต่อเนื่องนะครับหนาวยาวนะครับอีสานตอนบน สิบสี่ สิบห้า องศาเซลเซียส อีสานตอนกลาง สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ตอนใต้ สิบแปด สิบเก้า เชียงใหม่ สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับภาคเหนือ สิบสี่ สิบห้า องศา กรุงเทพ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับตะวันตก สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสทางด้าน ตะวันออก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ไปดูช่วงวันพุธนะครับ วันพุธจังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม สิบสี่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ อีสานตอนกลาง สิบหก สิบเจ็ด อีสานตอนล่าง สิบเจ็ด สิบแปด นะครับในขณะที่ภาคเหนือ สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันตก สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกใต้ตอนบน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ไปดูวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็อุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับแต่ว่าทางด้านภาคเหนือนี่ยังหนาวอยู่นะครับ สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับยังหนาวอยู่ ส่วน ตอนล่างครับก็อุ่นขึ้นนะครับตอนล่างก็อุ่นขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็ทางด้านระยองจันทบุรีสระแก้วยัง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับในช่วงนี้ ก็เป็นในส่วนของ ลักษณะอุณหภูมินะครับก็รับลมหนาวกันไปยาวๆนะครับรับลมหนาวกันไปยาวๆจนกระทั่งถึงช่วง ใกล้ปีใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ อุณหภูมิยังอยู่ที่เฉลี่ย สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับจนกระทั่งถึง ช่วงวันที่สามสิบนะครับวันอังคารที่สามสิบนี้อุณหภูมิก็ยังคงสูงต่อเนื่องอยู่นะครับขออภัยนะอุณหภูมิยังคงต่ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่ารับลมหนาวกันยาวๆนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ